แด่นักสร้างบารมี ขุมทรัพย์ทางปัญญา ชุดบทฝึกผู้นำ สร้างบุญได้เต็มที่ต้องสร้างบารมีเป็นทีม ข้อคิดข้อต่อไปเป็นเรื่องของการสร้างบารมี เมื่อหลวงพ่อเริ่มเข้าวัดครั้งแรกมาเจอหลวงพ่อธรรมชโย ตอนนั้นยังไม่มีความคิดว่าจะสร้างวัด ไม่มีความคิดว่าจะบวช แต่มีความคิดว่าจะสร้างบ้านปฏิบัติธรรมโดยไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้ แค่มีที่ดินสัก 5-10 ไร่ สร้างเป็นบ้านปฏิบัติธรรม ให้เหมาะสมแก่การนั่งสมาธิและการอบรม หมู่คณะไม่ต้องใหญ่มากนัก แล้วเชิญคุณยายท่านมาเป็นประธาน ให้การสั่งสอนอบรม ทั้งการฝึกตัวและการนั่งสมาธิ เมื่อตกลงกันตามนั้นแล้วก็เริ่มหาที่ดินที่จะสร้างบ้านปฏิบัติธรรม หลวงพ่อธรรมชโยตอนนั้นยังเป็นนิสิตชั้นปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หลวงพ่อถามท่านว่า การสร้างบ้านปฏิบัติธรรมนั้นไม่จำเป็นต้องสร้างก็ได้ เราต่างคนต่างอยู่บ้านของเรา ถึงเวลาก็ไปปฏิบัติธรรมณที่ใดที่หนึ่ง หรือวัดใดวัดหนึ่ง หรือมาหาคุณยายที่วัดปากน้ำก็ได้ ทำไมจะต้องมาสร้างเป็นบ้านปฏิบัติธรรมขึ้นมาด้วย ตอนนั้นหลวงพ่อเพิ่งเข้าวัดใหม่ๆ ยังมองไม่ออก หลวงพ่อธรรมชโยตอบไว้ชัดเจนว่า ถ้าเราต่างคนต่างอยู่ ไม่ตั้งใจทำบุญทำทานกันเป็นหมู่คณะ ไม่ตั้งใจรักษาศีล ไม่ตั้งใจนั่งสมาธิ ในไม่ช้าหมู่คณะจะล้า แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างทำ โอกาสที่จะฝ่ากระแสกิเลสของโลกมนุษย์นี้ไปให้ได้ตลอดรอดฝั่งคงยาก และแม้ที่สุด สมมุติว่าฝ่ากระแสกิเลสของโลกไปได้ ก็คงจะได้ตรัสรู้ธรรมเพียงผู้เดียว เช่นพระปัจเจกพุทธเจ้า ในชาติใดชาติหนึ่ง เบื้องหน้าโน้น การบรรลุธรรมการทุ่มเทฝ่ากระแสกิเลสของเรา ก็จะเป็นประโยชน์แต่เฉพาะตัว ใครๆก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเราเลย มันน่าเสียดายนะ จากคำพูดตรงนี้ของท่าน ทำให้พวกเราที่ตั้งใจจะสร้างบ้านปฏิบัติธรรม ไปกราบคุณยาย ท่านเป็นประธานว่าจะทำสิ่งนี้ จากคำพูดตรงนี้ของท่านทำให้พวกเราตั้งใจจะสร้างบ้านปฏิบัติธรรม ไปกราบคุณยาย ให้คุณยายท่านเป็นประธานว่าจะทำสิ่งนี้ คุณยายท่านรับปากแล้ว ก็ตั้งใจจะช่วยทำให้สำเร็จ แต่แทนที่จะได้ที่ดินมา 10-20 ไร่ กลับได้มาถึง 196 ไร่ ในขั้นต้นยังคิดจะทำแค่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม ไม่คิดจะสร้างเป็นวัด แต่ว่าความคิดของการสร้างบารมีเป็นทีมได้เกิดขึ้นแล้ว หลังจากนั้นจึงค่อยๆขยายมาเรื่อยๆ จนกระทั่งทุกวันนี้ การที่หลวงพ่อยกเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะหวังจะให้เป็นข้อคิดว่า การสร้างบารมีแบบเดี่ยวๆนั้น ฝ่ากระแสกิเลสได้ยาก เพราะหนึ่งฝ่ายชายถ้ายังไม่ได้บวช โดนผู้หญิงพูดจ๊ะจ๊ะจ๋าจ๋าไม่กี่ครั้ง หัวใจที่แกร่งเป็นเหล็กเป็นขุนเขา เดี๋ยวก็อ่อนยวบเป็นเทียนถูกลนไฟ แล้วก็ไปแต่งงานเลี้ยงลูก 2. ฝ่ายหญิงเหมือนกัน คิดจะสร้างบารมี แต่นิสัยผู้หญิงมักจะหูเบา เขาให้เอาตุ้มหูถ่วงก็ไม่ได้คิด บอกว่าถ่วงแล้วสวยดี เขาให้ใส่ตุ้มหูไว้ถ่วงให้หูหนักๆ เพื่อจะได้คิดว่า อย่าไปเชื่อใครมากนัก เขาชมว่าสวยน่ารักที่สุดเลย พูดไม่กี่คำเท่านั้น ถึงกับลืมพ่อลืมแม่ ตามไปอยู่กับเขา แล้วก็ไปไกวเปเลี้ยงลูกด้วยกัน โอกาสจะสร้างบารมีให้เต็มที่ก็หมดไป 3. แม้มาบวชเป็นพระได้ ถ้าไม่สร้างบารมีเป็นทีม เป็นกลุ่ม เป็นหมู่ ก็อีกเช่นกัน ไปอยู่วัดที่ไหน ซึ่งเขาไม่ทุ่มเทในเรื่องของการสร้างบารมี และมีความคิดในการฝึกตัวไม่ตรงกัน เช่น องค์หนึ่ง ท่านรักจะเทศ องค์หนึ่ง ท่านรักจะเรียน องค์หนึ่ง รักจะทำเรื่องสังคมสงเคราะห์ องค์หนึ่ง รักจะไปฝึกอาชีพให้คนจน องค์หนึ่ง รักจะไปตั้งโรงพยาบาลแบบแพทย์แผนโบราณ หรืออะไรต่ออะไรที่อยู่วัดเดียวกัน แนวคิดการฝึกตัวไม่เหมือนกัน ซึ่งมันก็ไม่ถึงกับผิด แต่นั่นแหละ ถ้าเราไปร่วมอยู่ด้วย โอกาสจะสร้างบารมีให้เต็มที่ จะนั่งสมาธิให้เต็มที่ ก็หย่อนไปมาก แล้วในที่สุดก็อาจจะสึกหาลาเพศไป หรือถ้าไม่สึกก็อยู่ไปอย่างนั้น นี่เป็นตัวอย่างว่า แม้บวชเป็นพระ แต่ถ้าไม่ได้อยู่กับหมู่คณะที่มีเป้าหมายเดียวกัน ก็ไม่ได้อยู่กับทีมที่มุ่งจะปราบกิเลส มุ่งไปสู่พระนิพพาน มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ถ้าไม่มีหมู่คณะอย่างนี้ แม้บวชก็ยากจะสร้างบุญบารมีได้เต็มที่ นี่คือสิ่งที่ต้องคิดว่าทำไมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย จึงได้ย้ำนักย้ำหนาว่าต้องสร้างบารมีเป็นทีม มันอยู่ตรงนี้ลูก